เปิด หนังสือ หน้า 94 เบอร์ 32 นะโมเม สัพพพุทธานังข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง อุปันนานังมเหสีนัง ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ซึ่งได้อุบัติแล้ว ตังหังกโรมหาวีโร
คือตันหังกรผู้กล้าหาญ
เมธังกโรมหายโส พระเมธังกร
ผู้มียศใหญ่
สรณังกโรโรกหิโต พระสรณังกร
ผู้เกื้อกูลแก่โลก
ทีปังกโรชุตินทโร พระทีปังกร
ผู้ทรงไว้ซึ่ง
ซึ่งปัญญาอันรุ่งเรืองโกทัญโยชนะ
ปาโมโค
พระโกธัญญะผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน
มังคโรปุริสาสโภ
พระมังคระ
ผู้เป็นบุรุษ
บุรุษประเสริฐสุมโนสุมโนทีโร พระสุมาณะผู้เป็นธีระบุรุษมีพระหฤทัยงาม
เรวโตรติวัฒโน พระเรวตาผู้เพิ่มพูนความยินดี โสภิโตคุณสัมปันโน พระโสภิตาผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ
อโนมาทาสีชนุตตโม พระอโนมาทาสีผู้อุดมอยู่ในหมู่ชนปทุโมโลกปัจโชโต พระปทุมาผู้ทำโรคสว่างนารโทวรสารถี พระนารถะผู้เป็นสารถีประเสริฐปทุมุตตโรสัตตสาโร พระปทุมุตตระผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์สุเมโทอปติบุคโร พระสุเมธาผู้หาบุคคลเปรียบมิได้สุชาโตสัพพโรกโค
พระสุชาตาผู้เลิศ
กว่าสัตว์โลกทั้งปวงปิยทัสสีนราสพงพระปิยทัสสีผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน
อัตถทัสสิ
การุณิโก พระหัตถทัสสีผู้มีพระกรุณาธรรมทัสสีตโมนุทง
พระธรร
ผู้บรรเทามืดสิทธัตโธอสโมโลเก พระสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลกติโสจวัฏตังวโร
พระติสสะผู้ประเสริฐ
กว่านักปราชญ์ทั้งหลายปุโสจวรโทพุทโธ พระปุสสะพุทธเจ้าผู้ประทานธรรมอันประเสริฐวิปัสสีจานุปโม
พระวิปัสสีผู้หา
ที่เปรียบมิได้สิกขีสัพพหิโตสัทธาพระสิกขีผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์เวสภูสุขทายโก
พระเวสสภู
ผู้ประทานความสุขกากุสันโทสัทธวาโห พระกกุสันทะผู้นำสัตว์ออกจากกันดารคือกิเลสโกคัม
มโนลนันโน
พระโกคมนะผู้หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลสกัสสโพสิริสัมปันโน
พระกัสสปะผู้สมบูรณ์
ด้วยสิริโคตโมสักยปุงคโว พระโคตมะผู้ประเสริฐแห่งหมู่สักยราช เปิดหน้า76เบอร์25อันธรรมยังอุทิศนาทิทานาคาทายโยภนามาเส อิมินาบุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาผู้เลิศคุณ
อาจาริยุปการาจา
และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ
สุริโยจันทิมาราชา
สุนจันทร์และราชาคุณวันตานาราปิจา
ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ
พระมมาราชอินทาจาพรหมานและอินทราช
โรคปาราชเทวดา
ทางถวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุสาจา
ยมราชมนุษย์มิตร
มัจฉตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จองพราน
สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ
ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน บุญญาณิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าพเจ้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล
สุขังจติวิทังเทนตุ
ให้สุขสามอย่างร้อนขีปังปาเปทโวมาตังให้บรรลุถึงนิพพานพรัน
อิมินาปุญญกัมเมนะ
ด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้ปวงสัตว์
อิปามังสุรเพเจวะ
เราพันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเชทนังตัวตัณหาอุปาทาน
เยสันตาเนหินาธัมมา
สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพาน
นาสันตุสัพพทาเยวะ
มารายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตพระเวพระเว ทุกทุกภพที่เราเกิด
อุจุจิตตังสติปัญญา
มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ
สันเลโควิริยังหินา
พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสให้มาราระพันตุโนกาสัง
โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย
กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม
พุทธาธิภวโรนาโถ
พระพุทธเจ้าผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมเป็นที่พึ่งอันอุดม
นาโถปัจเจกพุทโธตา
พระปัจเจกพุทธสมทบสังโฆนาโทตโรมะมังพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง
เตโสตมานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพนั้นมาโรกาสังรพันตุมา ขอมุมานอย่าได้ช่อง
ทัสสะปุญญานุภาเวนะ
ด้วยเดชบุญทั้งสิบปองมาโรกาสังรพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน